เซ็ตผมให้ก่อนเซ็ตผมก่อน set my hair ก่อน
그 머리 좀 세팅해달라고.
아니, I like mighty powerful.
Set my hair ก่อน
Yeah. 이거는 발레가 아니라 약간 현대무용 같은데요?
อันนี้ไม่เหมือนบัลเล่ต์นะคะ
โอ้โห
아니, 약간 현대무용 같아요.
เหมือนเป็นศิลปะสมัยใหม่มากกว่า
ไอ้ห่า
야 야야야야.
ก็อย่างนี้แหละครับ สิ่งที่ผมตั้งใจจะนำเสนอ มันคือศิลปะแนวใหม่
일부러 현대무용으로 그려졌다고.
เอาเป็นว่าผมจะบอกคุณว่า
ลำโพงขายไปจะ100 อันแล้วรู้ไหมขายดีมาก
오 호!
ไหม รักฉันไม่แน่ใจ ใช่เธอไหมคนนี้
ลำโพงจี๊ปนะคะ เป็นลำโพง outdoor นะคะไปแคมปิ้ง